สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมาคมสมหญิงค่ะบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ
ค่ะตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะคะ ขอเชิญทุกท่านมาปลดปล่อยความคิดค่ะ
และเพิ่มพลังชีวิตในรายการสมาคมสมหญิง
สมาคมสมหญิง นี่
นี่รายการของเราเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะสามารถจุดธูปบอกกันได้นะคะ
อือฮึ
ว่าจะอยากติดต่ออะไรเราไม่ใช่นะ ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่สิ
Facebook จริง ๆ ด้วย
เฟซบุ๊ก
search หาไปเลยสมาคมสมหญิงนะคะเจอกับพวกเราอย่างแน่นอน
อือฮะ
แล้วก็อยากให้พวกเราเมาเรื่องอะไรเนี่ยนะคะ ก็สามารถเขียนก็เข้าไปได้ หรือว่าจะให้พวกเราเมาส์ตอบโต้เนี่ยก็ยินดีอย่างยิ่งค่ะ
ช่วยกันคิดหน่อยเนาะอยากให้เราเมาส์อะไรนะเพราะเนี่ยโอ้โหทุกวันนี้นะคะ เรื่องที่จะเมาส์เนี่ยก็ถามแต่เนี่ยค่ะ
เฮ้ย
ผู้หญิงคนนี้ตลอดให้แกเมาส์อะไรกันดี
น่ะ
นะ
มีเรื่องเมาส์เยอะ
เยอะค่ะสำหรับช่องทางอากาศนี่ก็พบกับเราได้หลายทางนะคะ
เยอะมาก
อย่างเช่นนี่เลยค่ะรับชมในระบบ
ค่ะ
C-band จานดาวเทียม PSI นี่ก็ต้องเป็นช่อง 100 นะคะ Rakluke Family Channel แล้วก็
ค่ะ
GMMZ ก็ช่อง 68 นะคะ ระบบอินเทอร์เน็ต IPTV รวมไปถึง rerun ใน YouTube เว็บไซต์ mommypedia.com แล้วก็ shesmartonline.com ด้วย กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดก็จะเห็นหน้าตั๊กกะบุ๋มค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะสำหรับในรายการของเราในวันนี้นะคะนี่เลยค่ะพาแคร์เบสซี่นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนสีผมเนี่ยนะคะก็น่าสนใจอย่างมากค่ะเราไม่ได้มาตั้งโชว์อย่างเดียวเรานำมาแจกให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะเพียงแต่แค่SMS
อืม ใช่ อือหือ
มาพูดคุยกับเรานะคะ gift set มูลค่า 1,000 บาทประกอบไปด้วยแชมพูเปลี่ยนสีผมและครีมหมักผมจากพาแคร์เบสซี่จำนวน 5 รางวัลสำหรับ 5 ท่านผู้โชคดีที่ส่ง SMS มาพูดคุยกับเราทาง 4123302 4123302 เนี่ยนะคะ
อือหือ
ก็บอกว่าปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมแบบไหนที่คุณกังวลมากที่สุด
แตกปลายผมงอผมร่วงอะไรก็ว่าไปนะ
ใช่ นะคะก็ 5 ท่านผู้โชคดีนะคะจะได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการและรับ gift set จากพาแคร์เบซี่มูลค่า 1,000 บาทไปเลยค่ะ
อือแค่5ท่านเท่านั้น
5 ท่านเท่านั้นค่ะ
อ่าฮะอ่ะวันนี้เรา
นะคะพวกเรา ยังไม่ได้เลยเอ้ยเราได้ไปแล้ว1เซตตอนเข้ามาแรกๆอยากได้อีกค่ะขอบคุณค่ะเอาละค่ะแล้วตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงของการ
ได้แล้วแต่เราอยากได้อีกอะค่ะ <laughs> ขยับปาก
ขยับ
เอาใหม่นะ
มาถึงช่วงขยับปาก
ขยับปาก นะคะนี่
เราสองคนไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นเลย
ขยับปาก เดี๋ยวไม่ได้ดูอ่ะดูบุ๋มก่อนอาทิตย์ 1 2 3 ขยับปากบุ๋ม
ไม่ แล้วมัน ปากขยับปาก
<laughs> คนสวยมันทำอะไรมันก็สวยอยู่ดีวะ
อะไรเหรอ
จริงๆอ่ะ
ไม่ก็อยาก
ฉันทำแล้วน่าเกลียดอ่ะ
ไม่แต่ทำมุกเดียวกันเลยไงพอเล่นมุกขยับปาก
ไม่ได้นัดกัน
ไม่ได้นัดกันด้วยดีใจจังเลย จากพวกเดียวกัน
วันนี้เขาไม่จับปากเรื่องอะไร
เอา เรื่องของโอลิมปิกดิแหมกำลัง
อื ม
in trend นิดนึงใช่ไหมคะ เพราะว่านักกีฬาโอลิมปิกเนี่ยไปร่วมชิงชัยกันเยอะแยะมากมาย
อืมใช่
ได้เหรียญไม่ได้เหรียญไม่สำคัญเท่ากับน้ำใจนักกีฬาที่เราจะไปแสดงที่ต่างประเทศให้เขาเห็นว่าเราสู้เต็มที่เพื่อธงชาติไทยโบกสะบัดแค่ไหนนะคะยังไงเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะมีสักเหรียญที่มาเป็นขวัญกำลังใจในช่วงเร็วๆวันนี้ก่อนนะคะเพราะช่วงนี้พลาดไปหน่อยเนี่ย
ถูกต้อง อือฮึ นะ ขอสักเหรียญหนึ่งเนาะเป็นขวัญกำลังใจที่ผมบอกกันนะคะใช่แล้วค่ะ
เริ่มแรกกันก่อนเลยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะที่อังกฤษนั่นเองนั่นคือลอนดอนบิ๊กไอส์นะคะซึ่งเป็น
อ่า ใช่แล้ว
ตัวแบบ
เหมือนชิงช้าสวรรค์แหละ
ชิงช้าสวรรค์ดูได้รอบเมืองใหญ่โตมากช้าโคตร
พิธีเปิดนะเขาบอกอลังการเนาะ
ใช่ มาดูพิธีเปิดแล้วมีการแข่งขันกีฬาเยอะแยะมากมาย ซึ่งตัว
แมสคอตเหรอ
มาสคอตเนี่ยนะคะมี 2 ตัวเวลล็อกกับแมนวิลนั่นเองนะคะเวลล็อกเนี่ยมาจากนามสกุลของมัชเวลล็อกค่ะผู้บุกเบิกการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกส่วนแมนวิลนะคะมาจากนามสกุลของสโต๊กแมนวิลค่ะผู้บุกเบิกกีฬาพาราลิมปิกคนครั้งแรกและทราบมาว่ากรุงลอนดอนเนี่ยเป็นเจ้าภาพของ
อ่า อ๋อ อือฮึ การแข่งขันโอลิมปิกเนี่ยครั้งที่3แล้วใช่ป่ะ
ในส่วนของการ ครั้งที่ 3 แล้วค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าแรกของโลกเลยเนี่ยนะคะซึ่งก็น่าปลาบปลื้มใจอย่างมากเลย
แสดงว่าเขาจัดเยอะสุดเลยสิเนาะเป็นครั้งที่ 3 แล้วแสดงว่าเขาต้องทำเจ๋งอะขนาดพิธีเปิดนะเราดูนี่เราขนลุกเลยอะคิดได้ไงอะชอบตอนที่เบ็คแฮมขับเรือมาน่ะ
ถูกต้องนะคะก็ ใช่ เท่อะ
ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะแบบว่าเป็นเรือหางยาวเนาะ
แจวกันไป
เบ็คแฮมมา ไอ้ยะ
<laughs> ไอ้ยาดีนะ
แต่ครั้งนี้นะบุ๋มนอกจากเขาจะเป็นครั้งที่3แล้วของประเทศอังกฤษนะแล้วก็อันนี้ก็ยังเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ด้วยนะคะเพราะว่า
จ้าจ้า ค่ะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะในประวัติศาสตร์ของโอลิมปิกที่มีนักกีฬาที่เป็นผู้หญิงนะลงแข่งครบทุกชาติ
ครบทุกชาตินะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นคะพี่ตั๊ก
ทุกชาติเลย ก็ที่ผ่านมานี่ก็อย่างเช่นตะวันออกกลางเนี่ยบางทีเขาก็บอกว่าด้วยแบบว่าขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาอาจจะแบบว่าผู้หญิงมาทำอะไรอาจจะไม่เหมาะสมคือประเพณีของเขาแหละ
ถูกต้อง
เขาก็เลยแบบว่าไม่ได้ส่งนักกีฬาหญิงลงแข่งแต่มาปีนี้เนี่ย เขาอาจจะแบบว่าคล้ายๆแบบว่า เห็นด้วยนะมันก็คือกีฬาอะไรเงี้ยนะก็จะมีหลายประเทศเลยที่ส่งมาก็มีกาตาร์บรูไนซาอุนะคะนี่ก็แต่ว่าซาอุนี่เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเขา
ค่ะ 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 นี่เขาแข่งด้วยผ้าคลุมผมนะ
แต่ว่ามีกฎต้องใส่ผ้าค่ะตัวเองก็ต้องใส่ผ้าอุ้ยสวยอะคมนะ
หน้าโคมสวยออก
สวยอ่ะนี่มาเนี่ยบุ๋มดูดิน่ะมีขี่จักรยานน่ะเห็นไหม
ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
มันคือกีฬาอย่าคิดกันมากเดี๋ยวอันนี้บุ๋ม
แต่ว่ายน้ำเนี่ยน่าเท่มากอ่ะ
ว่ายน้ำเป็นชุดหมีเนี่ย ยังไงอะพี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย
อ๋อเหรอมีว่ายน้ำด้วยอ่ะ
อ๋ออันนี้นะคุณจะเป็นนักโอ้โหอันนี้วิ่ง
วิ่ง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 
อุ้ยสวยอะ
สวยมากคนนี้
โอ้โหไม่น่าปิดบังหน้าเลยอันนี้อะไรคะ
นี่คนกองเชียร์ค่ะกองเชียร์เลยยังปิดหน้าแค่ตา
ออกกองเชียร์อุ้ยเห็นไหมเห็นแค่ตายังสวยเลยบุ๋มเอ้ย
ยังสวยอ่ะ ไม่แต่เท่าที่ผมเคยไปที่บาเรนกับบรูไนเนี่ยนะคะไม่บรูไนมีบาเรนมีดูไบ ผู้หญิงสวยมาก
ใช่ไหมล่ะ
เลยแอบสระว่ายน้ำที่โรงแรมอะค่ะเขาถอดชุดว่ายน้ำอะก็เล่นเล่นชุดใส่ชุดว่ายน้ำเล่นกับลูกอะ
คม
ดีมากผิวเนียนสวยตาคมจมูกโด่งอุ้ยอยากเป็นผู้ชาย
เหรอ
จะไล่ปั้มมันให้หมดเลย
เนอะสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
สวยมากค่ะจริงๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความรู้สึกคือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยความว่ากีฬาคือกีฬาจริงๆค่ะเดี๋ยวนี้มันห้ามกันไม่ได้หรอกนะคะแล้วก็ศักยภาพซึ่งก็บุ๋มเองก็เชื่อว่าการที่ ผู้หญิงเรามีศักยภาพในการแข่งขันกีฬาตรงนี้มากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เห็นความเท่าเทียมกันในเรื่องของการแข่งขันจริงอยู่ แรงกำลังกล้ามเนื้อเราสู้ผู้ชายไม่ได้เขาก็จะมีแบ่งประเภทไง
ใช่
ประเภทชายประเภทหญิงประเภทผสมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่อย่างน้อยผู้หญิงทุกชาติน่าจะเท่าเทียมกันด้วยความเป็นมนุษย์เหมือนกันค่ะ
อ่าฮะ ถูกต้องค่ะอันนี้ก็เห็นด้วยเลยนะคะรู้สึกดีจังเลยนะคะที่ปีนี้เนี่ยโอ้โหไม่ใช่นี่กีฬาไม่นางงาม <laughs> ก็รู้สึกดีนะคะที่ว่าทุกชาตินะส่งมาครบดีจริงๆเลยแล้วถ้าเกิดให้บุ๋มเลือกนะบุ๋มชอบกีฬาอะไร
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเห็นตอบแบบว่าเห็นเขาตบมือ อืม บุ๋มชอบกีฬาอะไรเหรอคะ
มาถึงโอลิมปิกนะโอลิมปิกเนี่ยชอบดูอะไร
อ๋อ โกบอกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม ยิงปืนค่ะ
<laughs>
บุ๋มเป็นคนชอบยิงปืนโดยส่วนตัวชอบยิงปืนที่บุ๋มเล่นโดยส่วนตัวแล้วนะคะนอกเหนือจากมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือยิงปืนเรือใบที่บุ๋มเคยแข่งในเมืองไทยริกาต้า
แต่ อ๋อ อ่าฮะ อืม อ๋อ
นะคะแล้วก็โดนแม่ด่าซะก่อนก็เลยต้องเลิกเล่นเพราะตัวดำ
อืม โอ้
ผิวจะดำเพราะมันอยู่กลางน้ำกลางแดดตลอดเวลาไงฮะแล้วก็ยิมนาสติกก็สวยนะ
เนี่ยยิมนาสติกพี่ก็ชอบ
แล้วก็แต่ที่เชียร์และคำว่าคนไทยสามารถไปยืนผงาดได้ตลอดมวย
มวย
ชอบมาก
มวยเนาะ
ชอบมากอินมาก
ปีนี้ก็เอ๊ะปีที่เราได้ป่ะเอ๊ะครั้งก่อนอะ
ได้เหรียญ
ได้เหรียญป่ะ
อะไรนะเหรียญเนี่ยได้
ก็ได้รู้สึกว่าจะได้นะได้เหรียญทองเนาะ
ตลอดได้ตลอดใช่ค่ะ
ก็เนี่ยก็ขอปีนี้ฮะก็เป็นกำลังใจให้เนาะขอให้ได้สักนะเหรียญทองเหรียญหนึ่งกลับมาเนาะ
นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอย่างน้อยกีฬาอื่นๆจะได้มีพลังและกำลังใจตามนะคะอย่างปีนี้วอลเลย์บอลของไทยเราเนี่ยก็ ขึ้นอันดับแรกๆแล้วเสียดายพลาดไปหน่อยเดียวไม่ได้ไปถึงกันโอลิมปิกอะไรกับเขาแต่ไม่เป็นไรแต่เชื่อว่าเพื่อเรามีพลังมาสักขนาดนี้แล้วเราชนะมาเยอะขนาดนี้แล้วไปถึงแน่นอน
วอลเลย์บอลของเราก็พัฒนา ก
นะคะ
็ทั้งนี้นั่นก็ขึ้นอยู่การสนับสนุนนะคะนี่อันนี้เดี๋ยวเราไปชม VTR กันบ้างไหมบุ๋ม
อ่ะ ยังไงคะ
เราไปถามคนอื่นซิว่าโอลิมปิกปีนี้เขาเชียร์กีฬาอะไรกันบ้างอยากรู้คนอื่นเขาเชียร์อะไรไง
โอ้ ดีๆค่ะไปดูค่ะ
ก็ที่จริงไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็มีไทยเข้าเป็น มวยกับเทควันโดใช่ไหมคะ ค่ะ ก็สู้ๆนะคะ
ถ้าในใจก็เชียร์มวยนะคะ เพราะว่าของเราเป็นแชมป์มาหลายอย่าง
ก็จริงๆก็รอดูของที่ส่วนใหญ่ประเทศไทยจะเข้าบ่อยๆก็มียกน้ำหนักเทควันโดมวยอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็รอดูรอลุ้นมวยอะค่ะเผื่อจะได้เหรียญกลับมา
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะว่า นักกีฬาของทีมชาติไทยเราเองก็ได้เข้าร่วมอยู่หลายรายการเหมือนกัน ซึ่งผมเองก็เอาใจเชียร์นักกีฬามวยของเรา ครับ ก็อยากให้ได้เหรียญทองกลับมาทุกประเภทนะครับ
ยังไงก็นอกเหนือจากกีฬาที่ เป็นเขาเรียกว่าที่เรามีลุ้นอยู่แล้วเนี่ยนะคะกีฬาอื่นๆที่เพิ่งเข้าไปหรือว่ากีฬาอื่นที่สู้แล้วเข้าไปยืนในตรงนั้นได้ก็ควรจะเป็นกำลังใจให้เพราะว่านี่คือพลังของคนไทยนั่นเองนะคะการได้ไปยืนในจุดนั้นเขาเรียกว่าจุดสุดยอดของโลกของเราแล้วนะคะดังนั้นไม่เป็นกำลังใจไม่ได้เลยแล้วผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าสิ่งที่ทำให้คนไทยชนะมาโดยตลอดพลังใจค่ะ
ที่เรามีลุ้นนะ ใช่ ใช่ อืม อืมฮึ อืม ถูกต้อง
นะคะแล้วก็ด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เราได้รับทราบกันทุกๆคนแล้วก็เวลาที่เห็นธงชาติไทยโบกสะบัดขนลุกเนาะ
อืม
เป็น
นะคะ
สิ่งอะไรที่ขนลุกมากๆ
ใช่เวลาเขาปล่อยให้แบบแต่ละชาติเดินเข้าไปเนาะมันขนลุกอะ
จริงค่ะ
แหมอยากไปยืนตรงนั้นด้วยจังอย่างเงี้ยนะคะพูดถึงการเป็นนักกีฬาเนี่ยนะคะอาชีพนักกีฬาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้เยอะอยู่พอสมควร
ค่ะ เหรอ
ก็อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยนะอุ้ยน่าอิจฉาเงี้ยต่างประเทศสิไม่ได้บ้านเราค่ะ
เอาต่างประเทศค่ะ ใช่ บ้านเรานี่กัดก้อนกลืนกินเลยสมัยก่อน
บ้านเราเนี่ยประมาณว่าเดือนหนึ่งได้100,000เนี่ยก็ถือว่าหรูแล้วอ่ะ
โอ้ยแต่สมัยนี้ปัจจุบันนักกีฬาไทย
ดีเยอะดีเยอะ
ได้ตังค์เยอะขึ้นแล้วนะคะขับเบนซ์กันมากขึ้นแล้วนะคะก็
เยอะขึ้นนะคะ อ่าฮะ
ถือว่าดีค่ะเป็นการสนับสนุนกีฬาบ้านเรานั่นเองนะคะพี่ตั๊กชอบกีฬาอะไร
พี่ตั๊กชอบดูยิมนาสติกกับฟุตบอลแต่ถ้าเกิดเป็นโอลิมปิกเนี่ยพี่จะไม่ค่อยชอบดูฟุตบอลหรอกพี่ชอบดูพวกเป็นพรีเมียร์มากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ายิมนาสติกพี่ชอบคือว่ามันแบบว่ามีความรู้สึกว่ามันมหัศจรรย์ไงทำได้ยังไงตีลังกาแหกแข้งแหกขาอะไรเงี้ยเก่ง
อืม อ๋อ ค่ะ นั่นน่ะสินั่นน่ะสินะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยของเราด้วยกันแล้วกันนะคะโดยเฉพาะนักกีฬาหญิงที่เข้าไป
อืม
รวมพลังกันอยู่ในนั้นเนี่ยนะคะจะได้แสดงศักยภาพของผู้หญิงด้วยนะคะแล้วเราเองก็ต้องดูอย่าดูอย่างเดียวออกกำลังกายตามด้วยนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ไม่ขนาดนั้นมั้งคะ
โอ้แล้วค่ะ
อย่าลืมนะคะส่ง SMS มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะพาแคร์เบสซี่รอคุณอยู่นะคะ gift set มูลค่า 1,000 บาท 5 รางวัลด้วยกันนะคะปัญหาเกี่ยวกับผมแบบไหนที่คุณกังวลใจมากที่สุดนะคะ
มากที่สุด
4123302 นั่นเองค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวไปฟัง Smart Tips กันนะคะว่าเขาดูแลตัวเองกันยังไง
อืม
ความรู้เท่าไม่ถึงการของผู้ใหญ่ทำให้คำพูดบางคำทำร้ายจิตใจเด็กอย่างสาหัส ดังนั้นสิ่งที่อยากจะขอร้อง คืออย่านำลูกตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จิรนันท์ พิตรปรีชา นักเขียนเจ้าของรางวัลซีไรต์ปี 2532